สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ หมอชิตนะครับด้านหน้าของเราจะเป็น BTS หมอชิตแล้วก็ด้านข้างด้านนี้จะเป็น เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรประตูสามนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนั่งรถ เมล์ไปที่หมอชิตนะครับขนส่งหมอชิตกันว่าเราต้องนั่งรถไปอย่างไรบ้างนะครับก็คือถ้าใครมารถไฟฟ้าหมอชิตนะครับให้เดินตามสกายวอล์กตรงนี้มานะเนี่ยทุกคนสกายวอล์กแล้วก็มาลงด้านหน้าของเราเนี่ยครับเนี่ยมาลงฝั่งด้านนู้นนะครับหรือว่าถ้ามาด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินก็มาออกที่ประตูสามนะครับทุกคนแล้วก็ให้เดินเอ่อออกจากประตูสามเนี่ยเดินตรงกลับไปตรงนี้คือเราต้องขึ้นรถ บริเวณป้ายรถเมล์ที่ก่อนจะถึง สถานี BTS หมอชิตนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปขึ้นตรง ป้ายรถเมล์ที่อยู่ใต้ BTS หมอชิตตรงนั้นคือเขาจะไม่ได้เข้าหมอชิตนะครับเขาจะเลยไปสะพานควายนะครับเราต้องมาเดินมาก่อนหนึ่งสถานก่อนหนึ่งป้ายรถเมล์ ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ที่มีรถไปหมอชิตสองนะครับนี่เลย bus stop นี่ตรงตรงข้ามสวนจตุจักรนะครับอันนี้เขาจะมีบอกว่ารถที่ผ่านสะพานควายใช้ป้ายถัดไปนะครับ อันนี้คือเราจะไปหมอชิตนะเราก็จะมาใช้ป้ายรถเมล์นี้นี่เลย มันก็จะมีแบบ ป้ายตรงข้ามสวนจตุจักรก็จะมีเอ่อเก้าหกหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งสองสองหนึ่งสามสี่หนึ่งสามหกหนึ่งสามแปด หนึ่งสี่ห้าหนึ่งแปดสองห้าหนึ่งเจ็ดห้าสองเก้า เอ หนึ่ง วาย เจ็ดศูนย์ อี นะครับอันนี้เส้นทางที่เดินรถนะ เขาก็จะมีแบบ หลากหลายเลยเนี่ยมีกำแพงเพชรจตุจักรตลาดนัดประตูหนึ่งเจเจมออันนี้ก็จะมีบอกข้อมูลไว้ เดี๋ยวเรานี้เลย นี่นะครับ เขาจะมีป้ายว่าคุณอยู่ที่นี่นะก็จะมีแบบสายที่เราพูดไปเนี่ยก็จะเดินวนไปเนี่ยเขาก็จะอ้อมอ้อมไปไปถึงที่ ตรงบริเวณประตู เอ็ม อาร์ ที ของกำแพงเพชรนะครับผ่าน เจ เจ มอด้วยแล้วก็ไปสุดสายที่หมอชิตสองหรือว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้คือจะเป็น ป้ายรถเมล์นะครับก็นี่จะเป็นแบบฟรี Wi-Fi มีแบบเป็น Wi-Fi ใช้งานฟรีได้นะเนี่ย เนี่ยเขาจะเขียนว่าฟรี Wi-Fi เห็นไหม ด้านข้างอันนี้ก็คือจะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับด้านข้างตรงนี้นี่สามารถเอาขึ้นได้ชาร์จแบตได้สามช่องนะครับ มีฟรี Wi-Fi อันนี้จะเป็นแบบป้ายรถเมล์ อัจฉริยะอันใหม่นะครับก็จะมีแบบป้ายรถเมล์ต่างๆเขาจะมีบอกนะว่าเนี่ยเก้าสิบหกหมอชิตนะครับ หมอชิต เอ หนึ่ง ก็ไปหมอชิตนะอีกสองนาทีจะมาถึงนะครับ เนี่ยเขาจะมีบอกหมดเลย เราสามารถที่จะดูป้ายตรงบริเวณนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวรอดูสักครู่หนึ่งนะนี่มาแล้วหนึ่งสามหกหมอชิตอีกยี่สิบนาทีหนึ่งสามแปดหมอชิตสองอีกสองนาทีหนึ่งสี่ห้าหมอชิต หนึ่งสามสี่หนึ่งสามแปดหนึ่งสี่ห้าห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยมีบอกหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะรอรถกันว่า เราจะไปสายไหนคือสายไหนมาก่อนเราอาจจะไปสายนั้นเลยนะทุกคน เนี่ยเรารอบริเวณนี้นะครับที่มีป้ายรถเมล์เยอะๆด้านนี้เนี่ยเขาก็จะมีรถแท็กซี่มาจอดเนี่ยบริเวณด้านนู้นก็จะเป็นสกายวอล์กที่เดินเอ่อออกจาก BTS หมอชิตนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะ เดินทางอย่างไรบ้างแล้วก็ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ช่วงนี้เป็นประมาณสี่โมงเย็นนะครับเป็นช่วงเวลาเย็นๆรถก็จะเยอะนิดนึงเดี๋ยวเรารอดูรถกันนี่เลย เดี๋ยวเรามาดูป้ายว่าเขาจะมาตอนกี่โมงไปอีกสองนาทีหนึ่งสามแปดดีกว่าไปหนึ่งสามแปดดีกว่าอีกสองนาทีมา มีหลายสายเลยหนึ่งสามแปด หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสามหก เก้าหก เอ หนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปหนึ่งสามแปดดีกว่า ทุกคนตอนนี้เขาเข้ามาที่สถานีกลางบางซื่อเลยนะครับก็คือจะเนี่ยด้านข้างของเราเป็นที่เก็บรถไฟของสถานีสถานีกลางบางซื่อนะครับ เนี่ยมีอยู่ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าของเราเนี่ยเขาจะมาวนที่สถานีกลางเนี่ย เดินไปอีกนิดเดียวก็จะถึงสถานีกลางบางซื่อเลยครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการ อ่าแล้วก็วนแล้วก็จะวนกลับออกไปด้านนอกนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปหมอชิตเหมือนเดิม อันเนี้ยอนาคตถ้าสถานีกลางบางซื่อมีการเปิดใช้งานอย่างเต็มรูปแบบแล้วเราก็สามารถนั่งรถเมล์ต่างๆมาที่บริเวณสถานีกลางบางซื่อได้นะครับหรือว่าจะมาด้วยรถไฟฟ้าแล้วก็มาลงที่สถานีบางซื่อก็ได้นะครับ นี่เลยบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ โอเคเดี๋ยว เตรียมตัว นั่งรออันนี้ก็เราต้องรอไปด้านฝั่งด้านซ้ายมือนะครับเพื่อที่จะไปหมอชิตอีกนิดเดี๋ยวก็จะถึงหมอชิตแล้วนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงที่หมอชิตแล้วครับเขาก็จะมาส่งเราบริเวณที่เขียนว่าป้ายขสมก ตรงบริเวณนี้นะครับก็คือทางเลี้ยวเข้ามาพอเลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บก็จะมาถึงก็จะจอดให้ลงเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเดินเข้าไปด้านในนะครับนี่เลยเขาจะมีแบบทางทางไปซื้อตั๋วซื้อตั๋วไปต่างจังหวัดนะครับเราสามารถที่จะเดินไปฝั่งด้านนี้ได้ อ่ะ อันนี้คือด้านในทางที่เดินเข้าไปสถานีขนส่งหมอชิตสองครับ อยู่ด้านนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินไปฝั่งด้านในเพื่อที่จะไป ดูบรรยากาศเอ่อถ้าเราเดิน ไปซื้อตั๋วหรือนั่งรถกลับนะครับ เราก็จะเดินตรงไปตรงยาวไปเลยนะครับมันก็จะเป็นทางที่จะวนกลับไป บริเวณจุดที่จะขึ้นรถเมล์กลับนะครับฝั่งด้านนี้จะไปเอ่อฝั่งที่เป็นหมอชิตนะครับเดี๋ยวเราจะไปฝั่งด้านนี้กันเพื่อที่จะไป ซื้อตั๋วแล้วก็กลับไปที่จตุจักรเหมือนเดิมนะครับทุกคน ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศแบบลองพาเดินขึ้นรถมาแล้วก็ขึ้นรถกลับนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่เลยบรรยากาศเขาจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าใคร มาไม่ถูกก็สามารถมาตามวิดีโอนี้ได้เลยก็คือขึ้นรถสองแถวมานะครับแล้วก็สามารถที่จะ นั่งรถกลับได้เลย ง่ายๆนะครับ เนี่ยพอมาฝั่งด้านนี้ มันก็จะมีเป็นแบบ ร้านค้าร้านอาหารอยู่ฝั่งด้านนี้ สามารถมารับประทานข้าวได้ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีกลางบางซื่อนะอันนี้ มีห้องน้ำด้วย เนี่ยไปฝั่งด้านนู้นก็ได้นะครับหรือว่าเราจะมาฝั่งด้านนี้ก็ได้เดี๋ยวเราจะพาเข้า ทะลุไปซอยนี้ ด้านนี้เขาจะมีแบบห้องน้ำห้องอาบน้ำด้วยนะ อยู่ด้านซ้ายมือ เนี่ยมีห้องน้ำห้องอาบน้ำชายหญิง เราสามารถที่จะเดินทะลุฝั่งตรงนี้ไปได้ ง่ายๆนี่ พอทะลุมาฝั่งด้านนี้แล้วเรียบร้อยด้านนี้ก็จะมีแบบร้านสะดวกซื้อนะครับ นี่ ด้านนี้เขาจะเป็นสถานที่นั่งพักนะครับ นั่งรอรถ และมีแบบ รถสายต่างๆก็จะมาจอดอยู่บริเวณด้านนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งด้านนี้กันเนี่ยฝั่งด้านนี้เขาก็จะมีแบบหลายอย่างนะมีหลายคันนะ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดู มีสาย นู่นเอ่อสี่เก้าเก้าสิบหกหนึ่งสามแปด ห้าศูนย์เก้าหนึ่งสามแปด อ่ะเดี๋ยวเรา พาไปเดินดู หนึ่งสามแปดแล้วก็ เนี่ยหนึ่งสามแปดหมอชิตหนึ่งสามหกหนึ่งสี่ห้าห้าสามหกหนึ่งศูนย์สี่อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับอันนี้ก็จะมีแบบสายรถต่างๆเนี่ยเขาจะมาจอดอยู่ตรงนี้เราก็จะมาขึ้นบริเวณนี้ที่เดียวนะครับเนี่ยบริเวณรวมๆที่เรามาจาก หมอชิตเนี่ยก็จะมีนี่เลยเนี่ย หมอชิตสองไป เอ่อลงที่ BTS ได้นะครับหนึ่งสี่ห้า อันนี้หนึ่งสามหก หนึ่งสามหกก็ไปได้นะครับหมอชิตสองแล้วก็ไป BTS ได้ ถ้าเรามาเนี่ยเมื่อสักครู่เรามาหนึ่งสามแปดนะครับหนึ่งสามแปดก็จะเป็นหมอชิตสองแล้วก็ BTS นะครับตอนขามาเราจะเสียค่ารถอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้เป็นห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้าก็เนี่ยมีแบบหมอชิตสองแล้วก็ BTS ได้มีหลายสายนะครับที่สามารถไป BTS ได้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรถ จากหมอชิตสองไปที่ BTS กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวเตรียมตัว ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเป็นบรรยากาศที่คนกำลังนั่งรอรถกัน เดี๋ยวเราต้องเข้าฝั่งที่เป็นจุดคัดกรองบริเวณด้านนี้นะครับนี่เขาจะมีแบบข้อมูลต่างๆให้เราดูไป นี่นะครับขากลับเดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับตอนนี้จะเป็นสายห้าหนึ่งเจ็ดนะครับห้าหนึ่งเจ็ดหมอชิตจตุจักรเซ็นทรัลรัชดาสุทธิสารห้วยขวาง เอ่อมีเป็นคลองตันพัฒนาการลาดกระบังด้วยนะ ห้าหนึ่งเจ็ดมีหนึ่งหกนะ หมอชิตประชานุกูลวงสว่างบางโพเทเวศนางเลิงกิ่งเพชรสยามสุรวงศ์นะครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสี่จะเป็นหมอชิตจตุจักร BTS พงเพชรเดอะมอลล์แครายพระนั่งเกล้าบางใหญ่บางบัวทองนะครับ ถ้าฝั่งด้านนี้เป็นสายสามสายสามจะเป็นหมอชิตสองนะครับชินวัตรสาม BTS สะพานควายปฏิพัฒน์เทเวศถนนข้าวสารสนามหลวงแล้วก็คลองสานนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นสายสี่สิบเก้านะครับสายสี่สิบเก้าเนี่ยจะมีเป็น หมอชิตสองประชานุกูลวงสว่างบางโพเทเวศวิสุทธิกษัตริย์วรจักรวงเวียนยี่สิบสองหัวลำโพงนะครับ สายเก้าสิบหกนะครับเก้าสิบหกตรงนี้ก็จะมีเป็นหมอชิตสองจตุจักร BTS เซ็นทรัล ลาดพร้าวโชคชัยสี่บางกะปินวมินทร์มีนบุรีนะครับ สายหนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปดตรงนี้จะเป็นหมอชิตสองจตุจักร BTS เซนต์จอห์นสุทธิสารทางด่วนดินแดง เอ่อกมเก้าวัดสนแล้วก็พระประแดงนะครับ มีสายเจ็ดสิบเจ็ดสายเจ็ดสิบเจ็ดตรงนี้จะเป็นหมอชิต BTS สะพานควายอนุสาวรีย์ประตูน้ำสวนลุมพินีบางรักพระรามสามแล้วก็สาธุประดิษฐ์นะครับ มีสายห้าศูนย์เก้าอยู่ด้านหน้าของเรานะครับห้าศูนย์เก้านี่จะไปหมอชิตสอง BTS สะพานควาย แล้วก็อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ เอ่อโรงพยาบาลรามาถนนราชดำเนินปิ่นเกล้าท่าพระนะครับ มีสายหนึ่งสามแปดนะครับหนึ่งสามแปดจะเป็นหมอชิตสองจตุจักรอันนี้สายที่เรามานะครับ BTS เซนต์จอห์นสุทธิสารทางด่วนดินแดงกมเก้าครุในราชประชานะครับ มีหนึ่งสี่ห้าด้วยนะครับทุกคนหนึ่งสี่ห้าตัวนี้จะเป็นหมอชิตสองนะครับจตุจักร BTS เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับบางกะปิลำสาลีนะครับแล้วก็มีเป็นศรีนครินทร์ซีคอนสแควร์ปากน้ำนะครับ มีหนึ่งสามหกนะครับหนึ่งสามหกด้านหน้าของเรานี่ก็จะเป็นหมอชิตสองจตุจักร BTS ถนนรัชดาศาลอาญาสุทธิสารห้วยขวางอโศกคลองเตยนะครับ อันนี้รถยังไม่เข้านะครับหนึ่งสี่ห้าหมอชิตสองจตุจักร BTS นะครับมีเซ็นทรัล บางกะปิลำสาลีศรีนครินทร์ซีคอนสแควร์แล้วก็ปากน้ำนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นห้าสามหกนะครับห้าสามหกตัวนี้จะเป็นหมอชิตสองโรงพยาบาลเอ้ยโรงโรงเรียนสามเสนตึกชัยโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับอนุสาวรีย์ชัยประตูน้ำบางนาสำโรงปากน้ำนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็น สายยี่สิบหกนะครับสายยี่สิบหกกันจะเป็นหมอชิตสองจตุจักร BTS เซ็นทรัลเมเจอร์เกษตรวัดพระศรีรามอินทรามีนบุรีนะครับ ถ้ามาฝั่งด้านนี้เนี่ยฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นของสายหนึ่งศูนย์สี่นะครับที่จะมาจอดด้านนี้จะเป็น หมอชิตปากเกร็ดนะครับจะมีหมอชิตสองจตุจักร BTS เซ็นทรัลเกษตรแล้วก็พงเพชรเดอะมอลล์แครายแล้วก็ปากเกร็ดนะครับ นี่ก็คือ บริเวณโดยรวมทั้งหมดที่เราพามาชมนะครับทุกคน นี่เลยเดี๋ยวจะกลับหนึ่งสามแปดเพื่อที่จะกลับไปที่ เอ่อ BTS แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที เหมือนเดิมนะครับเนี่ย